อย่างให้ดูอ่ะใหม่กับใหม่เทียบกันนะครับ ซ้ายโซนิกขวา ร้อยยี่สิบห้า นะครับ เส้นเขาโตกว่าแข็งกว่าอยู่แล้วเห็นเห็นนะครับ เห็นเห็นแต่เฮียไม่ได้มีเครื่อง test นะ ไม่ได้เอา test มาให้ดูนะครับอ่ะเป็นประมาณ
Anti slip kopling, tarikan motor lebih bertenaga. Wangi, membuatmu semakin percaya diri. Andalan sang
อ่ะสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ อาจจะเป็นแนวทางนะครับอีกเล็กๆน้อยๆนะครับกับเรื่องสปริงวาล์วเนาะนะฮะแต่ถ้าใครมีงบประหยัดนะครับ ก็จะจัดสปริงวาล์วเทพ หรือจะเป็นสำนักแต่งใดๆ ก็ลองดูนะครับ เผื่อให้ตรงขนาดตรงรุ่น ตรงแคมที่ยกนะลูกจะได้หนึ่งอย่างสปริงวาล์วแข็งไป ก็เป็นภาระของเครื่องนะครับ ก็เปิดปิดจะขับไม่นุ่มไม่นิ่มนะครับ ก็รถก็ไม่มีแรงนะถ้าลูกเล็กไปใส่สปริงตัวที่มันค่าแข็งไปค่า K นะ จ้าจะใส่สปริงอ่อนไปเดี๋ยวมันก็ร้องมันก็ลั่นรถก็วิ่งไม่ได้รถก็วิ่งไม่ดีอีกนะฮะวันนี้ก็เป็นเฮียเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายงบประหยัดแล้วก็อาจจะมาใช้สปริงเดิมแท้นะครับแต่สปริงเดิมแท้แบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ รถลูกเล็กๆเนาะนะฮะสำหรับรถลูกเล็กๆส่วนสปริงวาล์วทั่วไปคนคงรู้จักกันดีว่าเฮ้ยเฮ้ยเสริมตัวในคลิกเว้ยเฮ้ยเสริมตัวในเว็บร้อยเว้ย เสริมตัวในนอกในโซนิกเว้ยเอออะไรประมาณนี้นะก็อาจจะรู้เป็นผิวเผินนะโอเคมาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเฮียจะมาคุยกันถึงเรื่องสปริงวาล์วนะครับสำหรับชุดตรงนี้นะฮะจะเป็นลูกห้าสี่ ลูกห้าสี่เชียร์แท้ธรรมดานะครับลูกห้าสี่เชียร์เชียร์แท้ธรรมดานะฮะก็ เท่ากับห้าสิบสี่มิลนะครับลูกเชียร์แท้นะแต่ทีนี้เขาก็ใส่แคมซิ่งแคมแต่งนะครับก็ยกประมาณห้ากว่าห้าหน่อยๆห้ากว่าไปนะก็แล้วแต่สำนักไปนะฮะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสปริงว่าเฮ้ยลูกขนาดนี้เราจะใส่สปริงอะไรดีใส่สปริงขนาดไหนนะครับเราก็ต้องไล่กันไปเพราะรถแต่ละคันทำเหมือนกันลูกเท่ากัน แค่เหมือนกันหรือสำนักเดียวกันอะไรทุกอย่างคล้ายๆเหมือนกันรถก็จะวิ่งไม่เท่ากันอาการรถไม่เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเอ่อ ถ้าสำหรับความคิดเฮียนะเพราะว่าแต่ละความคิดแต่ละสำนักแต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะเฮียก็ทำรถเอ่อแบบ บ้านๆนะครับก็ไม่ได้ว่าแรงอะไรเลือดหรูอะไรมากมายนะครับก็เน้นทนอึดถึกนะทีนี้เราลดสำหรับรถลูกเอ่อห้าสิบต้นๆเนาะสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันสตาร์ทอยู่ ยี่สิบสองจุดสี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะลูกเดิมมันแล้วเราก็อัพมาเป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าอะไรก็ว่าไปแต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายสำหรับรถลูกห้าสิบสี่ ตัว ของเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะมันก็พอขับมันอยู่นะครับขับสนุกอยู่นะปุ๊บทีนี้ลูกห้าสิบสี่เราจะใช้สปริงอะไรล่ะ ถ้าสำหรับเฮียเฮียคิดว่าถ้าเป็นโซนิกจะแข็งไปนะครับอันนี้สปริงเดิม นะอันนี้สปริงเดิมของเขา หน้าตาสปริงเดิมแต่ใช้งานแล้วนะครับเฮียไม่เอาเฮียถอดทิ้ง นะครับส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นสปริงเอ่อโซนิกนะครับตัวนี้จะเป็นสปริงโซนิก นะโซนิกนะครับจะแข็งค่า K เขาแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่าโซนิกถ้าจำไม่ผิดลูก standard เท่าไหร่วะห้าสิบแปดมั้งนะครับสปริงค่า K เขาแข็งกว่า นะครับถี่กว่าแข็งกว่าเส้นใหญ่กว่านะแต่เราจะเอามาใส่ลูกห้าสิบสี่แคมยกห้ากว่าเนี่ยเฮียว่าสำหรับเฮียเฮียว่ามันแข็งไปนะครับเฮียจะแล้วเฮียจะใช้อะไรล่ะเฮียใช้สปริงเดิม สปริงเดิมแท้ของมันเนี่ยแหละนะฮะ สปริงเก่ามันใช้มาเป็นสิบปียี่สิบปีถอดทิ้งไม่เอานะฮะมันล้านะครับมันเมื่อยนะฮะเราก็เอาสปริงเดิมแท้มานะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับสปริงเดิมแท้เนี่ยของใหม่ก็ตัวหนึ่งไม่ถึงร้อยก็แล้วแต่ร้านค้านะครับหกสิบ up นะครับก็ประมาณนี้นะครับสปริงเดิมแท้นะครับจำไว้ถี่ลงล่างเสมอจำไว้อะไรที่สปริงค่าเคมันไม่ไอมุมแต่ละมุมมันไม่เท่ากันถี่ต้องลงล่างเสมอจำไว้นะครับทุกรุ่นถี่ลงล่างเสมอนะครับไม่ว่าสปริงตัวในตัวนอก ถี่ลงล่างเสมอนะครับย้ำแม่งอีกนะฮะ โอเคทีนี้เรามาดูอันนี้สปริงโซนิกนะ แต่เอ้ยไม่ใช่โทษทีอันนี้สปริงเดิม อ่าโอเคทีนี้เรามาดูสปริง ตัวโซนิกตัวนี้โซนิกให้ดูไปแล้วนะครับอ่ะโซนิกอยากให้ดูอ่ะใหม่กับใหม่เทียบกันนะครับซ้ายโซนิกขวาหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเส้นเขาโตกว่าแข็งกว่าอยู่แล้วเห็นเห็นนะครับ เห็นเห็นแต่เฮียไม่ได้มีเครื่อง test นะไม่ได้เอา test มาให้ดูนะครับอ่ะเป็นมาแบบนี้นะ ส่วนตัวถ้าสมมุติอ้าวลูกขนาดนี้เฮียจะ ใส่สปริงของอะไรล่ะมาหนึ่งอย่างมันก็จะมีให้เลือกอีกมีคลิกมีเวฟเอ้ยมีคลิกกับมีเวฟร้อย นะครับเวฟร้อยอ่ะนะครับอ่ะเฮียเขียนไว้ให้ดูนะ อันนี้คลิกนะครับ คลิก นะครับอันนี้ดีมเวฟร้อยนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตามันใกล้เคียงกันไหมนะครับกับสปริงตัว ตัวคลิกกับเวฟนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันอ่ะตัดหน่อย ตัดหน่อยเร็วด่วนเลย นะฮะ อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสปริงคลิกกันก่อนดีกว่านะฮะสปริงคลิกอ่า นะครับอันนี้สปริงเวฟร้อย นะฮะ เดี๋ยวมาเทียบกันเลยนะครับ นี่นะครับเวฟร้อยสีน้ำเงินคลิกสีออกเขียวๆอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันดูนะเห็นไหมครับ อ่าเวฟร้อยนะครับจะยาวกว่าอ่าไอ้ข้อ ข้อจะถี่กว่า ข้อจะถี่กว่านะครับข้อจะถี่กว่าคลิกนะครับข้อจะห่างกว่า นะครับข้อจะห่างกว่านะเราบีบปุ๊บเวฟร้อยนิ่มกว่า นะครับเวฟร้อยนิ่มกว่า อันนี้เราบีบด้วยธรรมชาตินะคลิกจะแข็งกว่า นะครับ เราไล่ไปก็ได้ถ้าเราอยากจะไล่นะว่าเฮ้ยลูกขนาดนี้เราใส่ เฮ้ยกูต้องการให้มันแข็งนิดนึงกับสปริงเดิมด้วยแข็งนิดนึงนะครับลองไล่ไปก่อนเวฟร้อยหรือถ้าเอ้ยใครบอกว่าอยากได้แข็งเพิ่มมาอีกนิดนึงพูดถึงใส่สปริงเดิมใน ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะอ่ะเราก็มาใส่คลิกเอาหรือถ้าเราอยากได้แข็งเพิ่มอีก เราก็ไปใช้สปริงนอกโซนิก แล้วใส่สปริงในคลิกเอานะครับสำหรับลูกห้าห้า ห้าหกหรือห้าหกเราจะใส่สปริง โซนิกนอกในก็ได้นะครับห้าหกสำหรับรถมีชักนะ แต่สำหรับว่าแข็งไปไหมมันก็ขึ้นอยู่กับรถนะครับแต่สำหรับเฮียเฮียว่าแข็งไปไหมถ้าสำหรับรถมีชักมันก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีชักเฮียว่ามันแข็งเกินนะครับถ้าเป็นสปริงนอกในโซนิกนะครับก็แล้วแต่ละกันนะฮะแล้วแต่การไล่นะครับหรือใครจะใส่ลูกใหญ่กว่านี้นะฮะอาจจะไป สปริงนอกในโซนิกก็ยังไหวอยู่นะก็แล้วแต่ท้ายวาล์วหลังวาล์วเราก็ต้องดูกันด้วยนะครับวันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับการ สำหรับเรื่องสปริงนะสปริงนะครับไล่มาก็จะเป็นเว็บร้อยนะครับต้องการค่าความแข็งนะเว็บร้อยจะอ่อนหน่อยอ่อนสุดนะครับก็จะมาคลิก นะครับแล้วพอมาคลิกเสร็จนะครับแข็งขึ้นมากว่าคลิกก็สปริงโซนิกอันนี้พูดถึงตัวในนะ ก็สปริงโซนิกนะมันก็จะมีสาม step ให้เราเลือกให้เราไล่ดูนะครับสำหรับที่ว่าต้องการให้สปริงค่า K มันแข็งขึ้น นะครับเพราะว่าถ้ามันอ่อนไปมันก็ร้องมันก็ลั่นนะครับเว็บร้อยนะครับคลิก แล้วก็โซนิกนะอันนี้พูดถึงสปริงตัวในนะครับสปริงตัวในแต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆต่ำกว่า ห้าสิบห้าต่ำกว่าห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใส่สปริงเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้แล้วก็ไล่ไปเราจะใส่เว็บร้อยเราจะใส่คลิกหรือเราจะใส่โซนิกแล้วแต่ชอบนะครับในการเลือกสปริงนะครับแข็งไปก็ไม่ดีอ่อนไปก็ไม่ดีนะครับต้องให้มันอยู่ระดับกลางเสมอแล้วอย่าลืมท้ายวาล์วอย่าลืมการประกอบสปริงให้ถูกต้องถี่ลงล่างเสมอนะครับอ่ะตอนนี้เฮียก็จะมาไล่สปริงให้ดูแล้วนะครับก็สำหรับอ่ะย้ำอีกทีนึงนะครับอ่อนสุดเว็บร้อย นะครับลองขึ้นลงมาแข็งอีกหน่อยนึงก็เป็นคลิก ขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็เป็น โซนิกนะอันนี้ตัวในนะครับตัวนอกก็เราจะไปใส่อะไรของเดิมหรือจะไปใส่ของโซนิกก็แล้วแต่ตามใจนะครับแต่ถ้าใครอยากจะจบไม่อยากไล่ไม่อยากมีปัญหาก็ลองสำนักแบรนด์ดังๆดูแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ประมาณเท่านี้ครับกับสปริงนะครับก็ลองไล่เอาดูนะครับว่า อันไหนพอเหมาะกับเครื่องยนต์ของพวกน้องๆเองแล้วกันสวัสดีครับผม